ต่อมาจะเป็นการเริ่มไลฟ์ผ่าน Facebook นะคะ เริ่มจากการเข้า Facebook เลยค่ะ กดเข้าไปที่วิดีโอถ่ายทอดสด จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เข้าไปที่ใช้ Key Stream จากนั้นกดคัดลอก Key Stream กลับเข้ามาในโปรแกรม OBS ค่ะ กด Setting และกดเลือก Stream ค่ะ นำ Stream Key ที่ได้จาก Facebook วางลงในช่องค่ะ กด Apply และกด OK ค่ะ จากนั้นให้กด Start Streaming และกลับเข้ามาใน Facebook ค่ะ เพื่อพิมพ์ชื่อการไลฟ์และใส่รายละเอียดต่างๆ ได้ตรงนี้นะคะ เมื่อพร้อมแล้วสามารถกดเริ่มถ่ายทอดสดใน Facebook ได้เลยค่ะ